วิธีทำสังขยาฟักทองญี่ปุ่นนะคะ เนื้อสังขยามีความนุ่มๆเด้งๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับช่องของแคเลด้วยนะคะ ฟักทองที่แคเลเลือกใช้ใช้เป็นฟักทองญี่ปุ่น เมื่อวันก่อนแคเลไปเดินโลตัสมานะคะ มาเจอฟักทองญี่ปุ่นลูกเล็กๆ น่ารักมากๆเลย ก็เลยซื้อมานะคะ เก็บไว้ทำสังขยา ลูกนึงเนี่ยกินอิ่มพอดีเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเจาะฟักทองนะคะ เจาะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็งัดฝาเขาออก จากนั้นนะคะก็ใช้ช้อนค่ะ ขูดพวกไส้นะคะ แล้วก็เม็ดข้างในออกให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ ในส่วนของฟักทองนะคะ สามารถใช้ฟักทองได้ทุกอย่างเลยนะคะ จะเป็นฟักทองลูกใหญ่หรือว่าฟักทองลูกเล็ก ฟักทองพันธุ์อื่นได้หมดเลยค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสังขยากัน ไข่ไก่ใช้ทั้งหมด ห้า ฟองค่ะ เป็นไข่ไก่เบอร์สามนะคะ เพื่อนๆจะเพิ่มเป็น หก ฟองก็ได้นะคะ ตอกใส่ในกระมังผสมได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะตามด้วยน้ำตาลปี๊บทั้งหมด สองร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยกะทิกล่องค่ะ ใช้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ สามารถใช้เป็นกะทิคั้นสดคั้นเองได้เลย ถ้าเราใช้กะทิที่ซื้อมาคั้นเองนะคะ จะทำให้สังขยาของเรามีความหอมเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่เกลือป่นลงไป หนึ่ง ช้อนชา ใช้มือนะคะ ขยำส่วนผสมใช้มือบี้น้ำตาลให้ส่วนผสมเข้ากันได้เลย มือก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นค่ะหาพวกกระชอนตาถี่นะคะ มากรองสังขยา เพื่อที่เวลาเราเอาไปนึ่งนะคะ เราจะได้เนื้อสังขยาที่เนียนนุ่มค่ะ กรองทั้งหมดสองชั้นได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็นำฟักทองนะคะ ที่เราฟักพวกเม็ดออกเรียบร้อย ไปล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ และนำมาเรียงใส่ซึ้งแบบนี้ เราจะทำการนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ตักสังขยาที่เราทำไว้ ใส่ลงไปในลูกฟักทองได้เลย เราจะใส่สังขยาไม่ให้เต็มนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปนึ่งเนี่ย เดี๋ยวสังขยามันก็จะฟูขึ้น ถ้าหากว่าเราใส่เต็มไปเนี่ย พอสังขยามันฟูมันก็จะล้นออกมาจะไม่สวยนะคะ ใส่พอดีพอดีเหลือไว้บ้างค่ะ เวลามันฟูขึ้นจะได้พอดีลูก จะได้สวยงามค่ะ ใส่น้ำลงไปในตูดซึ้งนะคะ แล้วก็ต้มให้น้ำเริ่มเดือด เมื่อน้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็นำฟักทองมานึ่งได้เลยค่ะ ปิดฝาไว้ด้วยนะคะ ระยะเวลาในการนึ่งนะคะ ก็สักประมาณ สามสิบ นาที ถ้าหากว่าฟักทองลูกใหญ่มากกว่านี้ก็ใช้เวลาที่มากกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สังขยาของเราก็จะฟูขึ้นมาพอดีกับลูกฟักทองเลยเห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สังขยาฟักทองนะคะ เนื้อสังขยามีความเนียนมีความนุ่มน่าทานมากๆเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ